การขอรับบริการผู้นำเที่ยวท้องถิ่นถ้ำนาคา หรือนิยมเรียกสั้นๆว่าไกด์ถ้ำนาคาในการนำนักท่องเที่ยวขึ้นชมถ้ำนาคาภูลังกาจังหวัดบึงกาฬสามารถทำได้ สอง วิธีคือ วิธีที่ หนึ่ง ขอรับบริการที่จุดลงทะเบียนทางขึ้นถ้ำนาคา มีไกด์จัดลำดับคิวไว้ให้บริการ วิธีนี้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเจาะจงเลือกไกด์คนใดคนหนึ่งได้ ต้องรับบริการตามคิว วิธีที่ สอง เลือกไกด์ด้วยตัวเองไว้ล่วงหน้า วิธีนี้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกไกด์คนใดก็ได้ที่พึงพอใจและนัดพบกันที่จุดลงทะเบียน ไกด์คนนี้จะสามารถนำนักท่องเที่ยวขึ้นชมถ้ำนาคาได้ทันทีที่นักท่องเที่ยวลงทะเบียนเสร็จ โดยไม่ต้องไปเข้าคิวกับไกด์คนอื่น สำหรับแหล่งข้อมูลการค้นหาไกด์ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง ในบ้านฟ้ามีหลายกลุ่ม กลุ่มที่มีสมาชิกมากและเป็นที่นิยมได้แก่กลุ่มถ้ำนาคา ปู่อือลือราชา ภูลังกาบึงโขงหลง มีไกด์เข้าไปนำเสนอข้อมูลส่วนตัว ช่องทางติดต่อ ผลงานการบริการและฝีมือการถ่ายภาพเป็นจำนวนมาก กับทั้งมีนักท่องเที่ยวเข้าไปประกาศตามหาไกด์ในวันที่ต้องการก็มี นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวหลายท่านที่ได้ขึ้นชมถ้ำนาคาแล้วได้นำประสบการณ์และภาพถ่ายมาแบ่งปัน บางท่านก็เขียนชื่นชมไกด์ที่พาตนเองขึ้น และแนะนำไกด์คนนี้ให้แก่สมาชิกท่านอื่นด้วย นอกจากกลุ่มนี้แล้วยังมีอีกหลายกลุ่ม และเพจส่วนตัวของไกด์เองก็มีให้เลือกมากมาย ค้นหาโดยพิมพ์คำค้นหาว่าไกด์ถ้ำนาคา สอง ในบ้านดำ มีไกด์เป็นจำนวนมากได้สร้างช่องของตนเองและนำเสนอผลงานเป็นสไลด์โชว์หรือคลิปสั้นๆ ค้นหาได้โดยพิมพ์คำค้นหาว่าไกด์ถ้ำนาคา สาม ในบ้านเขียว ในบัญชีทางการชื่อ แอทบึงโขงหลงที่เมนูไกด์นำเที่ยว จะมีภาพของไกด์และช่องทางติดต่อแสดงไว้จำนวนหนึ่ง แต่ข้อมูลอาจไม่เป็นปัจจุบันเหมือนบ้านฟ้าและบ้านดำ